สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เมื่อวานก็ เป็นวันหนึ่งของการประชุมสุดยอดของประเทศเอเชีย ที่เกิดขึ้นในอัสตานานะครับเป็นการประชุม ของกลุ่มประเทศซีซ่านะครับซึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจของการประชุมเมื่อวานนั้น ก็เริ่มเห็นเกี่ยวข้องกับว่า เป็นครั้งแรกที่ มีผู้นำจาก ยี่สิบแปด ประเทศ รวมตัวกันในเมืองอัสตานานะครับ แล้วก็ ประเด็นที่สองก็คือปูตินนั้น ได้แสดง เกี่ยวเกี่ยวกับ ปัญหาของ ระบบเงินดอลลาร์นะครับคือระบบเบรตตันวูด ว่า เป็นระบบที่ ทำให้เกิดปัญหาของการ กดขี่ขูดรีดเอาเปรียบประเทศอื่นนะครับ โดยเฉพาะ ถ้า กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันแก๊สสามารถที่จะ หลีกเลี่ยงเงินดอลลาร์ได้ก็จะทำให้การค้านั้น การลงทุน นั้น จะมีอนาคตมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ และประการที่สามที่ ที่น่าสนใจก็คือ เราจะเห็นผลของการลงคะแนนเสียงในสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ เกี่ยวข้องกับการไม่รับ มตินะครับ การสี่แคว้นของยูเครนนั้นที่เป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียนะครับซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ มีความขัดแย้งกันตรงที่ว่า มีผู้นำหกประเทศนั้นที่ขอเข้าคิวคุยกับปูตินนะครับ โดยเฉพาะ การ โดยเฉพาะ ประเทศ ตุรกีคือประเทศที่คัดค้านนะครับประเทศที่คัดค้านในสหประชาชาติ ขอเข้าคุยกับปูตินนะครับในแง่ของ การร่วมมือผลประโยชน์นะครับดังนั้นการประณามของนโยบาย ของปูตินนั้นโดยการไม่ยอมไม่ยอมรับการตัดสินใจ แต่ต้องมานั่งคุยกับปูตินนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะครับในการเจรจา แต่แต่ว่าผลของการเจรจานั้นถ้าเราพูดถึงประเด็นที่เป็นรูปธรรม ของการดิ้นรนของผู้นำที่คัดค้าน การ คัดค้านมติ คัดคัดค้านการรับรองประชามติ ของการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ สหพันธรัฐรัสเซียของสี่แคว้นยูเครนอย่างตุรกีเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปธรรมว่า ตุรกีนั้นต้องการเป็นอิสระจากเงินดอลลาร์นะครับ โดยมีความ สนใจในการขยายความร่วมมือด้านแก๊ส ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งวันทางด้านปูตินก็ได้ พูดไว้ว่า ตุรกีนั้นก็อาจจะเป็นฮับ ทางด้านพลังงานนะครับแทน เยอรมันนะครับเพราะว่าเยอรมันนั้นไม่สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างรัสเซียกับเยอรมันได้ดังนั้น การ การกำหนดให้เส้นทางการส่ง ส่งแก๊สไปยุโรปนั้นผ่านตุรกีมีความน่าเชื่อถือมากกว่าและก็มีต้นทุนที่น้อยกว่านะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้ตุรกีนั้นสามารถที่จะเป็นแหล่งพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก จากยุโรปไปสู่ยุโรปตะวันตกนะครับและซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นตุรกีก็จะกลายเป็นประเทศที่ เก็บรักษาแก๊สแล้วก็ส่งมอบแก๊สไปยุโรปในราคาที่ตกลงกันกับรัสเซียนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ เรื่องที่แบบ มีปัญหาตามมาตรงที่ว่า ในปัจจุบันนั้นเศรษฐกิจของยุโรป ได้รับผลกระทบจากราคาแก๊สที่สูงขึ้นฉะนั้นเนี่ย การที่ รัสเซียให้ตุรกีเป็นฮับทางด้าน พลังงานเนี่ยก็จะทำให้ ผู้ประกอบการในยุโรปนั้นย้ายไปลงทุนในตุรกี นั่นก็หมายความว่ารัสเซียก็สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี ของ ต่างประเทศได้ ด้วยวิธีดังกล่าวแล้วก็เร่ง ทำให้ กระบวนการ ขจัดอุตสาหกรรมของยุโรปนั้นเร็วขึ้นนะครับ ผลที่ตามมาถ้าตุรกีนั้น สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้กับรัสเซียในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยแล้วก็การไม่ ข่มขู่ รัสเซียในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ก็อาจจะเพิ่ม ทำให้รัสเซียนั้นสามารถเพิ่มอิทธิพลของตัวเองได้ในตะวันออกกลาง ซึ่งตุรกีนั้นต้องแก้ปัญหาในอนาคตแนวทางปณิประนอมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะจุดยืนของรัฐบาลตุรกีที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนนะครับ รัสเซียก็อาจจะ ตัดการจ่ายแก๊สหรือไม่ก็ปิดวาล์วแก๊สแล้วก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจตุรกีนั้น มีข้อจำกัดเหมือนกับกรณีของมะเขือเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับดังนั้นเนี่ยอิทธิพลของตุรกีในซีเรียก็จะมีลดก็จะมีบทบาทที่ลดลงระหว่างชายแดนโดยเฉพาะเมืองอิดลิบนะครับ ประเด็นประเด็นต่อมานะครับก็คือ ถ้า การพัฒนาเศรษฐกิจนั้นเป็นไปได้อย่างด้วยดีใน การขยายความสัมพันธ์ทางการค้าก็จะทำให้ เงินสกุลรูเบิลนั้นมีความแข็งแกร่งและก็จะทำให้การชำระค่าแก๊สน้ำมันนั้นเป็นไปอย่างเป็นไปอย่างเงินรูเบิลแล้วก็ทำให้ตอนออกกลางนั้น อ่าก็จะเข้ามาแทนที่เงินดอลลาร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อาจจะเป็นเปโตรแก๊สรูเบิลแทนเงินดอลลาร์นะครับ แต่ตุรกีก็จะได้ ได้ ยกระดับประเทศตนเองเป็นศูนย์กลางแก๊สที่ใหญ่ที่สุดใน ในตะวันออกกลางเข้าสู่ยุโรปนะครับซึ่ง ทั้งทั้งหมดนี้ก็จะทำให้การ ความหวังของสหรัฐอเมริกาที่จะ ดึงอุตสาหกรรมไปสหรัฐนั้น มีปัญหา ตามมาแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้นทุนแรงงานในสหรัฐอเมริกานั้นในการ ใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ในการใช้แรงงานระดับสูงนั้น มีต้นทุนที่สูงยุโรปนั้นก็ อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องย้ายไปสหรัฐอเมริกาเพราะ เมื่อคำนวณแล้วเนี่ย เปรียบเทียบกับ การลงทุนในตุรกีใน ในพลังงานที่มีราคาถูกกว่าเนี่ยก็จะทำให้ยุโรปนั้นสามารถฟื้นคืนชีพมาได้ระดับหนึ่งโดยไม่มีความจำเป็นต้องย้ายไปสู่ยุโรป ก็เป็นแนวคิดเป็นการต่อสู้ทางความคิดในแง่ของภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจ ถ้าเราสังเกตได้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน การระเบิด แก๊ส ท่อแก๊สกระแสเหนือหนึ่งสองนั้น ทำให้ ทำให้ทุกคนคาดว่ากลุ่มอุตสาหกรรมของยุโรปนั้นจะย้ายไปอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในอีกประมาณสองอาทิตย์ต่อมา ทางปูตินก็ได้แก้เกมเป็นการยกระดับให้ตุรกีนั้นเป็นศูนย์กลางแก๊สที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งจะทำให้ อเมริกานั้นมีปัญหาตามมาในเรื่องของการรักษาค่าเงินดอลลาร์ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใด มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน สามารถที่เขียนมาได้ในช่องนี้นะครับ ถ้าชอบ ช่วยกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม